เอาโอ้ยพี่น้องอีหยังนี่ งงแหม เออ <laughs> บ่ฮู้สิไปทางใดพี่น้องเอ้ย เอาสรุปแล้วพี่อยู่กับใครนี่ พี่อยู่ตรงไหนนี่อยู่กับก้อยหรืออยู่คนเดียวโอ้ยงงพี่น้อง <laughs> งงนะคะ งง ยืนงงอยู่ที่ดงตาลจริงๆนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวไปหา เอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้อันขึ้น StreamYard แล้วมันมีเม้น เอ้า งงว่ะ โอ๊ย งงงงง ไปขึ้น StreamYard มันก็ลั่นขึ้นมาเข้าอันไปขึ้นพริมมันลั่นมาเข้า StreamYard จังซี่บ่งงว่ะ เมื่อกี้ไปขึ้น StreamYard นะไอ้นันมาเม้นตรงนี้เนาะใช่ไหมนัน เออ ไอ้ก้อยไปใส่ ฉันเห็นฉันขึ้นกับก้อยนะ ยืนงงในดงตาลนะคะ ตอนนี้ เอาอันโทรศัพท์มาให้แม่นะลูกไป คนคนนี้หมดแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย
Come dice che vuole il vestito?
ตอนนั้น
Come lo vuole il vestito?
Blogger.
Cosa vuole il blogger?
Cioè, non elegante, ma non normale.
พากันนำมาหยังแม่นี่อยู่นี่
Voglio stare con mamma.